กำมือซ้าย กำมือขวา ชูขึ้นมาวางตรงนี้แหละ กำมือซ้าย กำมือขวา ชูขึ้นมาวางตรงนี้แหละ แบมือซ้าย แบมือขวา แบขึ้นมาวางตรงนี้แหละ เด็กๆ คะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูกุ๋ยมีนิทานหนึ่งเรื่องมาให้เด็กๆ ได้ดูกัน แต่ว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร และตัวละครชื่อว่าอะไร เขาทำอะไร เป็นอย่างไรที่ไหน เราไปดูกันเลย
กุ๋งกิ๋งเป็นหวัด เรื่องโดย มนฤดีทองกอย ภาพโดยนพดล กำจรไพศาล เล่าโดย คุณครูกุ๋ย กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซนชอบเล่นน้ำฝนชุ่มฉ่ำเย็นใจ ฝนตกซูซ่าซูซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มล่าเล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียกแม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริง ดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่วฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัดคัดจมูกฟึดฟัดมีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัวคล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัดเพราะเจ้าไวรัสตัวร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะเชื้อโรคเยอะแยะ มีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศเราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มาก หมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่รีบจะพาไปหาหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ่งกินยาและอาหารพักผ่อนไม่นานไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่าไข้หวัดรักษาและป้องกันได้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานกุ่งกิ่งเป็นหวัด กุ่งกิ่งนะคะออกไปเล่นน้ำฝนโดยที่ไม่มีอุปกรณ์กันฝนใช่ไหมคะเลยทำให้กุ่งกิ่งนั้นต้องเป็นหวัดใช่ไหมคะ แต่เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าอุปกรณ์กันฝนของเรานั้นมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์กันฝน มีอะไรบ้าง เด็กๆรู้ไหมคะ เราไปดูกันเลย
Umbrella ร่มเอาไว้กันฝนนะคะเด็กๆตอนที่เด็กๆออกไปตอนฝนตก Raincoat เสื้อกันฝนเสื้อกันฝนนะคะเอาไว้ใส่ตอนที่ฝนตกนะคะโดยที่เด็กๆไม่ได้ใช้ร่มนั่นเอง Boot รองเท้าบูทนะคะเอาไว้ใส่ตอนที่เด็กๆออกไปเจอน้ำฝนนะคะใช้แทนรองเท้าทั่วไปเพื่อไม่ให้เท้าเปียกนะคะ Hat หมวกนะคะก็เอาไว้ใส่ตอนฝนตกเช่นกันค่ะเอาไว้ใช้แทนร่มและเสื้อกันฝนได้นะคะเพื่อไม่ให้ศีรษะเปียกฝนนั่นเอง
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้กันใช่ไหมคะว่าอุปกรณ์กันฝนมีอะไรบ้างนะคะเมื่อเด็กๆจะออกไปตากฝนนะคะเด็กๆก็อย่าลืมอุปกรณ์กันฝนของเรานั่นเองนะคะถ้าเด็กๆลืมเปียกฝนจะทำให้เด็กๆเกิดอาการเป็นหวัดไม่สบายนั่นเองนะคะเด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเรามาเจอกันใหม่จ้า